อัดยังอะ อัดยังวะ เอ้าเชียร์อัดแล้วดีกว่าโอเคนี่กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมซาบิโตะคุงนะครับวันนี้เราอยู่กันในการรีวิว add-on ของผมอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันใน add-on ชื่ออะไรนะ <laughs> เอาละครับวันนี้เราอยู่กันใน Add-on Y Creator Craft นะครับ Y Creator Add-on นะครับเวอร์ชัน 2.00 นะ 2.0.0 นะครับโอเคนะครับที่ทุกท่านเห็นกันที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเป็น biome ใหม่นะครับผมเรียกว่า biome กอริลลาเลยกันแต่ไม่เห็นกอริลลาเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น biome ใหม่นะครับ นะครับสำหรับตัว Add-on ตัวนี้นะครับจะเพิ่มมาทั้งสัตว์ มากมายหลายอย่างนะครับเหมือนเรียกว่าโหมากกว่า100ชนิดกันเลยนะครับไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม biome เข้ามานะครับที่ผมเห็นเนาะจะมีหลาย biome เลยนะครับ นะ สำหรับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสัตว์มีตัวอะไรบ้างนะครับไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอบอกกันก่อนนะครับว่านี่ไงตัวแรก ฮิปโป ฮิปโปทำไร นี่โอเคนะครับสำหรับ add-on ตัวนี้นะครับผมขอจะบอกเลยว่า สัตว์จะอยู่ที่ช่องไข่นะครับอุ้ยเยอะแยะมากมายนะครับ ขอบอก ก่อนเลยนะครับว่าผมขอไม่รีวิวหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นการหาว่าเดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะครับ ทุกท่านก็อยากให้ผมรีวิวหมดแหละแต่ว่าไปดูเอาเองนะครับเพราะมันเยอะมากผมกลัวคลิปว่าจะยืดยาวเกินไปนะครับและเมมจะเต็มแล้วกูมีเวลาน้อยมากนะครับผมจะรีวิว ประมาณพอ ไกด์พอแนะนำว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับว่าโอ้แต่มีเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวแค่ประมาณ 3-4 แถวแรกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยว โอเค รีวิวเยอะไปนะอย่ารีวิวเยอะนะครับมันขี้เกียจตัด <laughs> นะครับไปหาดูเองนะครับมีเยอะนะครับโอเคนะครับตัวแรกมีชื่อว่า ฮะบอนโก ตัวอะไรอ่ะ ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับ เป็นสัตว์ที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับสัตว์พวกนี้สามารถพบได้ตามธรรมชาตินะครับรวมถึงไบโอมต่างๆด้วยนะครับแอปตัวต่อไปนะครับเป็นฮะ อะไรวะ เอ้ยกอริลลาแดง กอริลลาแดงนะครับ ผมว่าโมเดลนี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นกอริลลาแดงนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นไบซัน ตัวโคตรใหญ่ โอ้แม่งตัวใหญ่กว่าช้างอีกวะเนี่ย โอเคนะครับวัวไบซันนะครับตัวต่อไปจะเป็นอะไรวะ ฮะ คามเลโอนะครับเป็นกิ้งก่านะครับกิ้งก่าตัวเขียวๆอุ้ยน่ารักผมชอบตัวนี้โอเคนะครับตัวต่อไปจะเป็นครามนะครับหรืออูฐนะ อ้อผมลืมบอกไปนะครับสัตว์ที่เพิ่มเข้ามานะครับเราสามารถขี่และ tame ได้นะครับผมเคยไปขี่ปลาวาฬมาแล้ว <laughs> นะครับตัวต่อไปก็เป็น อ๋อตัวอะไรอะมาลายา ตัวกินมดเหรอ นะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อไทยชื่ออะไรนะครับแต่คงจะเป็นตัวกินมดนะครับเพราะว่ามันกำลังกินมดอยู่นะครับโอเคตัวต่อไปจะเป็น ตัวต่อไปนะครับ ผมชอบไบโอมนี้มากเลยเนี่ยดูสิมีน้ำตกด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับ บีเวอร์นะครับตัวต่อไปเป็นบีเวอร์นะครับเอ้ยนั่งได้ด้วยอ่ะเอ้ยน่ารักนะครับตัวต่อไปนะครับเป็น เอวอิว โอ้ <laughs> เป็นนกฮูกแล้วกันนะครับตัวต่อไปจะเป็นคาเพบาลา คาเพบาลาฮะมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวอ่านก่อนเอ๊ะเดี๋ยวไมค์ร่วง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเอาไมค์มาจากไหนมันคือโทรศัพท์อีกเครื่องนี่แหละมา มันชื่อคาปีบาลา คาปีบาลา <laughs> เกลียดศัพท์อังกฤษตัวเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันเลยนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่หมดหรอก นะครับเพราะว่า บางทีคนเราก็ นะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น total นะครับ total alligator <laughs> total alligator นะครับ alligator นะครับ เอาตัวใหญ่ๆสิโอเคนะครับ เป็นเต่ายักษ์หรือเปล่านะโอเคนะแต่ผมว่าเต่าใน Minecraft ธรรมดานี่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับเอาไปเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับ โอเคนะตัวต่อไปนะครับเป็น อ๋อ female deer อ๋อ กวางตัวเมียโอเคนะครับตัวโคล่าโอ้ตัวนี้ผมชอบตัวนี้มันต้องอยู่ตรง โคล่านะครับเดี๋ยวผมต้องอยู่ตรงนี้นี่ โคล่า นี่น่าจับไปทำ gummy bear มาก <laughs> ตัวต่อไปจะเป็น zebra นะครับที่มันเป็นนักล่าอาหารอ่ะ ขอโทษครับโอเคนะครับนี่ม้าลายนะครับ ทำไมลายมันดูแปลกๆวะ โอเคนะครับตัวต่อไปฮะดิกดิก <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะฮะนี่ ดิกเป็นงี้เหรอวะ ไม่ใช่ดิโอเคนะครับตัวต่อไปจะเป็น ตัวอะไรวะเฮ้ ตัวใหญ่ๆสิอ่ะมันใหญ่ได้แค่นี้เหรอ แมวโง่ออกไปเฮ้ย นะครับ โอเคตัวต่อไปจะเป็นนกอีมูนะครับ นี่นกอีมูนะครับ เดี๋ยวแมวออกไปลงไปก่อน สุกี้ลงไปก่อนโอเคนะครับตัวต่อไปจะเป็นแพนกวินนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากน่าจะเป็นแพนกวินจักรพรรดินะครับ <laughs> โอเคตัวต่อไปจะเป็นโอคาปิ โอคาปิเอ้ยตัวนี้ผมเคยได้ยินชื่อนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอทำเซตก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมืดแล้ว โอเคนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นโอคาปินะครับ หาอะไรฮะ ดุแมว โอคาปินี่ผมเคยได้ยินน่าจะเป็นม้าชนิดหนึ่งนะครับโอเคตัวต่อไปเรามาดูต่อไปเลยนะครับถึงตัวไหนอ๋อนี่ไง ไม่หมดไม่หมด นะครับพอได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ ไม่รีวิวหมดนะครับ เพราะว่าคนรีวิวก็ อ๋อมันถึงตัวไหนแล้ววะ ฮะ มันถึงตัวไหน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันถึงตัวไหน main mouse ขอใช้เวลาหาสักครู่นะครับ ถึงตัวนี้แล้วอึ๊บตัวนี้ก็ อ๋อไหนอ่ะ อันนี้ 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 โอเคนะครับ ตัวต่อไป bird นะครับ ตัวต่อไปจะเป็นนก นกธรรมดานี่แหละ ไม่มีหรอกนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น ฮะ มันชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน กิลลาฟิล อ๋อ มาลาย นะครับ ตัวต่อไปนะครับ tiger นะครับ ไอตัวนี้อันตราย เฮ้ย มีถ้ำด้วย โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ผมเรียกว่าเป็น biome ที่ เอ้ย นี่ไงช้าง ไม่ต้องรีวิวนะมั้งกูเจอช้างแล้วเนี่ย เนี่ย สัตว์พวกเนี้ย นะครับ tiger นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสือกันเลยนะครับ นี่เสือเอ้ย สวย เอ้ย โคตรสวยเลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปจะเป็น female mouse เฮ้ย นี่หนูเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนู เอ้ย เสืออย่าเพิ่งกัด เอ้ย เอ้ย มันล่าว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวท่าล่าไป มันกระโดดล่าอย่างนี้เลยวะ มันเดินธรรมดาไม่เป็นเหรอ <laughs> โอเคนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น ฮึ นกอะไรอ่ะ มันชื่อนกอะไรอ่ะ โอเคนะครับ ผมแจ้งไป เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ moose moose male moose กวาง อันนี้ลูกมัน moose เป็นกวางตัวผู้นะครับ โอเค ตัวต่อไปจะเป็นจาบูติ จาบูตินี่จะเป็น เท่าที่ผมรู้นะครับ น่าจะเป็นเต่ายักษ์นะ ตัวต่อไป frog อุ้ยกบ เอ้ยกบน่ารักอ่ะ เฮ้ยผมชอบกบนะ อีกบ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่กบแบบอันนี้นะ ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้ต้อง spawn ในน้ำนะครับ ตัวต่อไป shark นะครับ มีสัตว์ทะเลด้วยนะครับ โอเค นะครับ ตัวต่อไป มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ อีกแถวเดียวพอละ <laughs> โอเคนะครับ ตัวต่อไป ต่อไปนะครับ ถึงไหนแล้ววะ เอ้ย เดี๋ยว อยู่ตรงไหนวะ ปั๊บ อ๋อ ขี้หลงขี้ลืม โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Red Panda นะครับ ฮะ เป็นจิ้งจอกเหรอ เอ้ย ตัวนี้จิ้งจอก Red Panda นะครับ เอ้ย น่ารัก มันมองตามด้วย โอเคนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุตส่าห์ปิดแจ้งเตือนไว้แล้วเนี่ย มึงยังจะมาอีกเหรอ ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Red Crocodile ฮะ ชื่ออะไรวะ กาเวล โอเค <laughs> เฮ้ย มันจะไปฆ่าฮิปโป มันกล้าเหรอ เนี่ยเอ้ยผมจะบอกทุกคนนะครับว่า biome สวยมาก ผมชอบ biome เนี้ย เฮ้ย biome มัน biome ที่สวยมากนะฮะ เอ้ยจระเข้มันกัดนะครับ โอเคนะครับ สัตว์พวกนี้สามารถหาได้ตามธรรมชาตินะครับ ตัวต่อไปจะเป็น ฮะนกอะไรอ่ะ นกเอี้ยง เอ้ยไม่ใช่ ตัวต่อไปจะเป็นโอเค ช่างหัวมันไป ตัวต่อไปจะเป็น โคล่าโอเคฮึโคล่าตาแดง ตายแล้วเหรอ อ้าวมันฟื้นเว้ย เชี่ย โอเค ตัวต่อไป <laughs> จะเป็น white tiger นะครับ เสือขาว ก็เคยได้ยินแต่เสือดำมีเสือขาวด้วยนะครับน่าเอาปืนมายิงมากเอ้ย อย่าทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้ฟลามิงโก้นะ ไม่ได้รีวิวแต่เอาเลย อันนี้ก็เป็น ช่างผมเถอะตัวต่อไปนะครับ เป็น shark shark เยอะเหรอ อ่ะไม่ใช่ shark snake โอ้ย คนเรามีผิดพลาดกันได้นะครับ snake เฮ้ย งู งู What is it? This is a งูเกตตัวต่อไป <laughs> เฮ้ย มีหลายสีเปล่า น่าจะมีสีเดียวนะครับ ตัวต่อไปจะเป็น กอริลลานะครับ เมื่อกี้เห็นก็ เฮ้ย มันดู กำยำมากเลยอ่ะ นี่พี่ JCB มาเองนะ ไม่ใช่ โอเค ตัวต่อไปจะเป็น crocodile นะครับ เมื่อกี้เป็นจระเข้ปลอมตัวนี้จระเข้จริง ตามดุดันมากเลยอ่ะ ไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันใช้พลังทรายอ่ะ ไปดีกว่า <laughs> ไปตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายของสำหรับ add-on นี้นะครับ ไม่ใช่สำหรับ add-on นี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น ขอโทษที่มึง <laughs> ขอโทษไม่รู้จริงๆ <laughs> โอเคนะครับ เป็นวาฬเพชฌฆาตนะครับ ชื่อมันเป็น Killer วาฬนะครับ Killer Whale นะครับ โอเค นะครับ ก็นะครับสำหรับ add-on นี้ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ก็มันมีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ biome นะครับ มีมากนะครับ แล้วก็สัตว์เนี่ยมีมากมายจริง ๆ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนไป หาดูเอานะครับ แต่ว่าผมนั้นหมดเวลาแล้วนะครับ เพราะว่า ผมจะไปกินข้าว โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ อยากให้รีวิว add-on อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็ add-on แนวไหนก็ผมจะไปหามาให้นะครับ ก็ อันนี้เป็น add-on ตัวเก่านะครับ สำหรับ add-on ตัวนี้จะต่างกับ ZooCraft ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็ตัวนั้นจะเป็น add-on สวนสัตว์นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ไม่มี biome นะครับ ก็สำหรับ add-on นี้ก็จะเป็นเหมือนผมเรียกง่ายๆว่าเป็น Animal Add-on แล้วกันนะครับ ก็ ผมไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะนะครับ แต่เขาบอกว่าสัตว์นะขี่ได้นะครับ ขี่ได้นะครับ ขี่ได้เกือบทุกตัวเลยไหมก็ไม่รู้นะครับ ไปดูเอาเองเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ Download แล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นข้อมูลนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยนะครับ ไป
Yeah.